bet นอกดีกว่าเยอะอ่ะ เฮ้ย มันแตกขนาดนี้เลยเฮียเพิ่งเห็นเฮ้ย <laughs> โอ้กำลังบ่นเลยไอเวแตกยังไงวะเนี่ย bet โย่สวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพา วาบ วี สาม อีกแล้วนั่นเองอยู่เกม lucky piggy หมูนำโชคเกมใหม่ของค่าย พี จี ทุกคนก็ก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาบ วี สาม ด้วยละกันคนที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาบไว้ด้วยนะทุกคนอีกหนึ่งอย่างครับเฮียมีกลุ่ม Lucky Time ทุกคนเป็นกลุ่มพูดคุยกันเกี่ยวกับการปั่นสล็อตนะเกมไหนแตกดีเกมไหนแตกปังเราจะแชร์กันไว้ในกลุ่มส่วนเกมไหนแตกไม่ดีแตกไม่ปังหรือพังพินาศเราก็จะแชร์ไว้ในกลุ่มเช่นเดียวกันเพื่อทุกคนต้องพลาดพลั้งไปปั่นเกมนั้นในช่วงเวลานั้นนะทุกคนนะก็กลุ่มของเฮียสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยเป็นกลุ่มเขาร่วมฟรีนะทุกคนมาเฮียจะพากันไปดูในกลุ่มว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับกลุ่มเทเลแกรมเฮีย Lucky Time นี่ครับเป็นกลุ่มเทเลแกรม Lucky Time เฮียนี่เฮียก็เพิ่งแจ้งสดๆร้อนๆเลยนะสำหรับมาจองแรกนะ เพิ่งไปปั่นมาจองแรกมาทุกคนโอ้มันจัดรอดูคลิปได้เลยนะครับก็ก็จะมีเพื่อนๆมาพูดคุยนะก็จะมีเพื่อนๆมาถามว่าเกมนี้วันนี้วันไหนได้บ้างนะมีเกมอะไรบ้างนะครับก็ประมาณนี้เป็นกลุ่มเข้าร่วมฟรีสามารถตามดูได้ที่เฮียปักหมุดไว้ใต้ คอมเมนต์ หรือว่าใต้ description ได้เลยนะทุกคน มาวันนี้อยู่เกมใหม่ค่าย พี จี ขอดูตารางการจ่ายมาหน่อยทุกคนตารางการจ่ายเกมนี้ Y Scatter นะ Scatter เป็นทั้ง Scatter แล้วก็เป็นทั้ง Y ด้วยนะครับแล้วก็ Y เป็นรูปหมูทองตามด้วยเพชรแพงสุดนะอันนี้อะไรเงินหรือเปล่า แบงค์นะแล้วก็ตามมาด้วยเหรียญระฆัง เลมอน เชอร์รี่ อันนี้เขาเรียกใบอะไรทุกคนอ่าใบไม้เฮียเรียกใบไม้แล้วกันนะ เอ เค คิว เจ อ่าตัวคูณจะเริ่มตั้งแต่หนึ่งถึงน่าจะถึงคูณห้าหรือเปล่า Y Y ปรากฏที่เพาสาม สี่ ห้า หกเท่านั้น Y เพาเพาสองไม่ปรากฏนะทุกคน scatter ใช้สี่ตัวนะครับตัวนี้เกมนี้มีการซื้อ feature นะมาจัดไปก่อนสโลแกนช่องไปให้สุดหยุดอยู่ที่กลุ่มขมับอยากได้สาระไปช่องอื่นอยากได้ความสุดความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีพาวาร์ป วี สาม วันนี้มันรีวิวหนักๆหน่อย เจ็ดพันห้าร้อย let's go เฮียว่า Y แถวสองไม่ขึ้นนี้รู้สึกจะ จ่ายยากพอสมควรนะทุกคนนะเฮียว่าน่าจะเล่นยากอยู่นะครับลุ้นยากอยู่นะครับ Y เพาสองไม่มีนะแถวสอง Y ไม่ขึ้นนะครับ น่าจะ ค่อนข้างที่จะยากอยู่นะถ้าไม่มี Y แถวสองเฮียว่าคอมโบยากนะครับอ่าวาวล้วนเลยไหมล่ะไม้แรกกูเนี่ย ไอสอง เออ เฮียว่ายากว่ะเป็นเกมที่จ่ายยากอยู่นะถ้าเกิด Y ถ้าแถวหน้าสองตัวไม่เหมือนกันคือจบไปนะเนี่ยดู เจ็ดพันห้าร้อย กูได้สองร้อยห้าสิบ ไม้แรกไม่คาดหวังไม่ไม่ผิดหวังทุกคนท่องไว้ครับ หมุนหาตัวจ่ายข้างนอกก่อนเลย ยากนะเฮียมองว่าเป็นเกมที่จ่ายยากนะครับ ถ้าวายเพาสองไม่ขึ้นอย่างนี้จ่ายยากนะครับทุกคน ทุกที พี จี มันจะวายเป็นเพาสอง โอ้ถ้าอย่างนี้เฮียแบบ เฮียแบบอันนี้ดีกว่านะทุกคนว่า เพาอื่นแบบสุ่มมั่วก็ได้นะสำหรับวายอ่ะดูดิมันจ่ายยากมากนะครับถ้าเกิดเพาสองมันไม่มีนะทุกคนนะ เออโอ้แต่เต็มแผงอยู่ดอกนี้อืมคูณสองมา มันไม่ combo ต่อครับ combo ยากมาก จัดไปเราก็ตัว สามพันสี่ร้อย บาทก่อนดอกแรกเฮียว่ายังไงมันก็ combo ยากว่ะ โอ้เกมนี้เริ่มขัดใจเฮียมากครับ เละทุกไม้เกินอะไรของเองวะเฮ้ย โอ้โหเป็นเกมที่จ่ายยากมาก ทำไม พี จี ทำไม่ให้ขึ้นเพาสองวะทุกคนทุกทีมันจะเป็นเพาสองตลอดนะครับ อืมเกมใหม่เปลี่ยนมารู้สึกว่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อันนี้ความคิดส่วนตัวเฮียนะ มันจ่ายยากนะทุกคนนะเออ เป็นเกมค่อนข้างจ่ายยากนะครับ ดูดิถ้าเกิดตัวแรก ลุ้นยากอะ ดูดิ ถ้าตัวแรกกับตัวสองแถวแรกกับแถวสองไม่เหมือนกันคือจบเลยนะคือแบบแห้งเลยนะทุกคนนะเฮียบอกแค่นี้เลยนะเออ เกลือมาก โหระฆังอย่างเดียวโอ้โห ว่าเป็นเกมที่เกลือเกมหนึ่งเลยนะ โอ้โหรีวิวเกมใหม่ค่าย พี จี ว่าเกมนี้ไม่ work กว่าทุกคนนะ สู้เกมแบบ พับจี กับเกมอะไรนะ น้ำเต้าปูปลาไม่ได้นะครับเฮียว่าเกมนี้สู้ไม่ได้ว่ะ เกมเกมที่ไม่ work มากเลยนะ เฮียก็มารีวิวให้ดูนะครับโอ้โหดูดิเฮียว่าหมุนนอกน่าจะดีกว่าหรือเปล่าวะ โอ้โหดูดิทุกคน เกลือ เกลือมาก เฮียไม่แนะนำนะเกมนี้นะทุกคนเกมใหม่ พี จี นะเฮียบอกเลยครับ โอ้แล้วอยู่ อ๋อไหลคูณหกอยู่ โอ้เฮียไม่แนะนำนะสำหรับเกมใหม่ พี จี นะทุกคนนะเฮียว่าไม่ work ว่ะ ปั่นนอกจะ work กว่าปะ ว่า scatter มันเป็นวายนะโอ้โหนอกยังว่าวเลยดูเกมดิ ก็จะเป็นวายค้างนะ เพราะว่า scatter มันค้าง โอ้เฮียว่าไม่สวยว่ะ เกมนี้ทำมาไม่ดีว่ะ โอ้ไม่ work นะ เฮียไม่แนะนำนะสำหรับ เอฟ ซี เฮียว่ะ ไงเฮียก็มองว่ามันเล่นยากมากนะ โอ้หมุนนอกจะดีกว่าซื้ออีกวะเนี่ย ยากครับ scatter โอ้ยมาว่ะ scatter ฟรีเฉย มาของฟรีมีในโลกหรือเปล่ามา เออ โอ้ต้องลุ้นเพชรไม่งั้นก็ใบ โอ้ยากมากนะ ยังไงเฮียก็มองว่ามันจ่ายยากว่ะทุกคน จัดมาก้อนโต สองพันหก ก่อน จ่ายน้อยนะ จ่ายน้อยมากนะทุกคนนะ ยกเว้นจะมีช็อตปาฏิหาริย์จริงๆอะ <laughs> มันควรจะจ่ายได้ดีกว่านี้นะ ถ้ามีเฮียว่าถ้ามีพาวสองมันควรจะจ่ายได้ดีกว่านี้นะ จ่ายได้ดีกว่านี้มากนะ ถ้าเป็นพาวสองไงเฮียว่าจ่ายดีกว่านี้ครับ อย่างนี้หยาบมาก เฮียบอกเลยว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะ ทำมาดูดมากอยู่นะ แต่อาจจะมีคนที่เล่นได้ก็ได้ก็ได้นะครับ แต่สำหรับมุมมองเฮียแล้วเฮียว่ามันจ่ายยากเกินนะครับ เพราะอาจจะเป็นด้วย scatter มันเป็น วาย ด้วยแหละนะ ของ scatter จะอยู่ที่เดิมตลอดนะครับ ไอตัว Y scatter นะ จะไม่เลื่อนลงมานะทุกคนนะ หมุนนอกจะดีกว่าด้วยประเด็นเนี่ยทุกคน เบ็ดได้ถึงเท่าไหร่เนี่ย สองพันเลยเหรอ โอ้เผลอๆเบ็ดนอกดีกว่าเยอะเลยนะครับเนี่ย มาไหม scatter โอ้ bet นอกดีกว่าเยอะอ่ะ เฮ้ย มันแตกขนาดนี้เลยเฮียเพิ่งเห็นเฮ้ย <laughs> โอ้กำลังบ่นเลยไอเวแตกยังไงวะเนี่ย bet นอกรางวัลก็โตมาห้าหมื่นหก เอ้า มันแตกช็อตไหนวะเฮ้ย มันแตกช็อตไหนวะทุกคน เอา เอางงดิ เอายังงงดิเฮ้ยมึงแตกช็อตไหนเนี่ย ฮัลโหล เอ็งไปแตกช็อตไหนของเอ็งวะ <laughs> อยู่ดีก็ได้กำไรแบบงงๆทุกคนมันไปแตกช็อตไหนวะ ติดตัวแพงเหรอ เฮ้ยเอางงไปไก่ตาแตกเลยกูทีนี้อยู่ดีก็ได้กำไรมาหกมาสามหมื่นเฉยเลยทุกคน <laughs> เอาเฮียงงเฮ้ยแล้วมันไปแตกช็อตไหนวะ เอ้า <laughs> โอ้สงสัยต้องเดี๋ยวรอตอนไปตัดได้จะเห็นอยู่ครับโอเควันนี้เฮียก็พาพวกเองมาวาร์ปอยู่ที่เกม อะไรนะเกมใหม่ของค่าย พี จี หมูนำโชคทุกคน พิกกี้ลักกี้นะ น่าจะใช่ชื่อเกมนะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด sub เอาแตกแบบงงๆกด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V สาม ด้วยนะกันทุกคนเอ้าเฮียงงจริงนะเนี่ยทุกคนแตกได้ไงวะแตกตอนไหนวะ <laughs> ก็สำหรับคนที่อยู่ในกลุ่มลัคกี้ทางเฮียอาจจะแคปไปให้นะแต่เฮียไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับเกมนี้ เฮียว่าหมุนนอกจะดีกว่าการซื้อ scatter เยอะมากนะครับก็สำหรับคนที่สนใจสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะทุกคน แตกแบบงงๆไว้เจอกันใหม่วัยรุ่นโอ้โหกำลังบ่นเลยแตกเฉย